คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณบีได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณบีกันเลยครับสวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ
ครับผมยังไม่หลับใช่ไหม
<chuckles>
ยอมรับมา
<chuckles> หลับไปแล้วค่ะ
เออ
โอเคไม่เป็นไร
คุณขิง คุณขิงโทรปลุกใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยขออภัยขอโทษจริงๆปกตินี่คือเข้าใจได้แล้วก็เวลานี้มันฝนก็ตกถูกป่ะ
<chuckles> ค่ะ
เออฟังเรื่องผีไปนานๆมันก็หลับเป็นเรื่องปกติธรรมดา <laughs> คุณบีโทรมาจากแถวไหนครับเนี่ย
เอ่อตรงนี้อยู่แถวสุขสวัสดิ์ค่ะ
ตกหนักไหม
เอ่อตอนนี้หยุดตกแล้วนะคะ
อ๋อตกหยุดตกแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้แบบตกแล้วก็แน่นอนอากาศมันให้ไงหลับซะก่อน
ค่ะ
<laughs> นะฮะคุณบีกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
เอ่อปกติฟังย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลัง
ไลฟ์ ใช
อ่่าคุณบีมีน้ำไว้ดื่มข้างๆตัวไหมเพิ่งตื่นเนี่ยเสียงมันจะแห้งๆหน่อยนะ
อ๋อ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะได้
<laughs> จริงๆจริงๆได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
โอเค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  <laughs> คุณบีครับอ่าเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวแก๊งได้ฟังกันเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ สายงานที่ตัวของคุณบีเนี่ยทำอยู่
ใช่ค่ะ
เป็นแอร์โฮสเตสทุกวันนี้ยังเป็นอยู่
เอ่อ ออกมาแล้วค่ะตอนโควิด
อ๋อช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าผมเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไปพักตามโรงแรมต่างๆแล้วก็ไปเจอบางทีเจอบนเครื่องก็ยังมี
ใช่ใช่
เออนะครับมามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเอาประสบการณ์ของคุณบีครับโรงแรมแอร์ที่ว่านี้เกิดอะไรขึ้น
ก็คืออย่างที่บอกนะคะพอเป็นแอร์เนาะมันก็ไปตามต่างประเทศบ่อย
อืม ครับ
ทีเนี้ย ด้วย ไปพักบ่อยๆมันก็จะมีทั้งคนที่เจอและคนที่ไม่เจอ
ครับ
มันก็มีหลายๆ port ที่เขาล่ำลือกันว่า
อืม
มี มีคนเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการส่งมา
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็พอร์ตพอร์ตในเอเชียเนี่ยแหละค่ะพวกญี่ปุ่นฮ่องกงไทเป
อืมอืม
หรือแบบ หนักๆเลยที่แบบ คนกลัวกันมากก็คือปีนัง
เหรอ
ที่มาเลใช่ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเป็นสายงานแอร์โฮสเตสเนี่ยจะกลัวกันมากคือปีนัง
ใช่คือ
เหรอ
ไอ้แน่ที่เรารู้คือของฝั่งเราเรื่องเล่าเยอะมาก
อืมอืม
สายการบินเราอ่ะคือถ้า โดยปกติของ แอร์นอนอ่ะ
ครับ
เขาจะให้พักคนละห้อง
ครับ
คือเพื่อแบบความเป็นส่วนตัวเพื่อให้นอนแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ปีนังอ่ะคือ ก่อนจะลงจากเครื่องเพื่อนอนเนี่ย จะเริ่มจับกลุ่มกันแหละรู้จักไม่รู้จักไม่สน
อืม อืม
ขอมีคนนอนด้วย มีแบบมีเพื่อนแบบนอนในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เฉพาะที่ปีนังคือจะหา buddy ไปนอนด้วย
ใช่
เออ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 
เป็นแบบขึ้นขึ้นชื่อสุดแล้วในในสายการบินเราอะค่ะ
เออ อืม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยที่เราเจอเนี่ย เกิดขึ้นที่เกาหลีอินชอน
อืม ครับครับ
คือมันเป็น port ที่เรากลัวมาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่า เออเราเคยครั้งหนึ่งเราลงไฟไหม้มา
อืม
เราลงไฟมาแล้วมันมันก็เหนื่อยๆมันก็อยากรีบนอนเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่พอก้าวเข้าห้องไปเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกปึ๊บขึ้นมาเลยว่าแบบ โหโดนแน่ๆ
อืมอืมอืม
ถ้านอนห้องนี้ต้องโดนแน่ๆคือแบบ ทั้งทั้งที่เราไม่คิดเรื่องนี้เลยเราก็เลยแบบขอเปลี่ยนห้อง
เพราะอะไรทำไมถึงคิดว่านอนห้องนี้โดนคือหมายถึงว่าตัวเองมีเซนส์หรือบรรยากาศมันบอก
บรรยากาศมันบอกพี่คือปกติอะหนูอะ
อืม
เมื่อก่อนเคยกลัวผีมากนะ
ครับ
แต่ว่า เหมือนแบบด้วยว่าโตมาเรื่อยๆแล้วมันไม่เจออะมันไม่เจอมันไม่มีมันไม่รู้สึกอะไรเลยเราก็เลยแบบ
อืม
เหมือนยิ่งพอเป็นแอร์ไปเจอห้องที่เขาบอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเฮี้ยนนะมีคนส่งเลขห้องมา
อืม
เราไปนอนเราไม่เจออะไรเลยเราก็เลยแบบเหมือนเลิกกลัวเรื่องนี้ไป
ครับ
แต่ว่า ห้องนั้นที่เราเจอที่เกาหลีอะคือเราแบบ ก้าวเท้าเข้าไปปุ๊บสองเท้าก้าวเข้าห้อง จากหัวที่คิดว่าเอ้ยเหนื่อยอยากรีบอาบน้ำนอนอะ
อืม
มันแบบเหมือนบุบเข้าไปอีกโลกอะพี่
อืมอืม
เราแบบ เราก้าวถอยออกมาเลยคือเราแบบรู้สึกว่า รู้สึกไม่ดี
คือสัญชาตญาณบอกเลยว่าถ้าเรานอนที่นี่โดนแน่
ใช่
อืม
เราก็เลยแบบเปลี่ยนห้องเลยครั้งนั้นก็ได้เปลี่ยนห้องก็ไม่มีอะไร
ครับ ครับ
จนกระทั่งครั้งที่ เกิดเรื่องที่เป็นเรื่องมาเล่าเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นไฟอินชอนอีกเนี่ยแหละเราก็ไปถึงเกาหลี
ครับ
ตอนเช้าแล้วก็กลับเช้าอีกวันหนึ่ง
อืม
เรามีเวลาหนึ่งวันเต็มๆเลยพอไปถึงปุ๊บ
อืม
แล้วก็ ปิดม่านคือส่วนตัวเนี่ยจะชอบ ปิดม่านพอไปถึงที่ไหนเรารู้สึกว่า
อืม
มันส่วนตัวกว่ามันไม่มีใครมองทะลุหน้าต่างออกมาได้ไม่ต้องแสงอาทิตย์แยงตาอะไร
ครับ
เราก็เข้าไปปุ๊บปิดม่านทำอะไรไปอาบน้ำนอน ตื่นขึ้นมาออกไปช้อปปิ้งกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเราก็ทำ เรื่องส่วนตัวใดๆของเราไป
ครับ
พอกลับมาปุ๊บ กลับมาห้อง ตอนกลางคืนแล้วก็อ่ะอาบน้ำเตรียมนอนใดๆไม่มีอะไรแต่ด้วยว่าวันนั้นอะเรานอนพักมาตอนช่วงกลางวันแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ เหมือนไม่ได้ทำอะไรมาก
ครับ
มันแบบไม่ได้รู้สึกง่วงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าฮะแล้วก็ อ่ะแต่ว่ามันต้องทำงานเราต้องนอนแล้วก็เตรียมตัวนอนเลย
ครับ
ปิดวงปิดไฟใดๆให้หมดแล้วก็เหลือแค่ไฟห้องน้ำไว้
อืม
อืมซึ่งเตียงของโรงแรมเนี้ยของแรกนึงว่าแบบเตียงมันเป็นเตียง king size
ครับ
เออเป็นเตียงเดี่ยว แล้วก็เครื่องเรือนอะไรเหมือนปกติเลยม่านเป็นม่านแบบ แหวกตรงกลาง
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ นอนคุยโทรศัพท์
อืม
นอนคุยโทรศัพท์กับผู้ชายที่คุยอยู่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยกะว่าเออให้หลับคาโทรศัพท์ไปเลย
อืมอืม อืม
แล้วก็ นอนมองม่านอยู่
อืม
นอนตะแคงหันหน้ามองม่านอยู่
ครับ
คุยคุยไปก็เริ่มง่วง เราก็ตาจะปิดละ
อืม
แต่ช็อตนั้นนะพี่ก่อนที่ตาจะปิดลงอ่ะ ม่านที่ปิดไว้สนิทมันเปิดเองค่ะ
มันเปิด
มันเปิดเปิดแบบ
อ่า
เปิดแบบไม่ใช่ว่า ม่านไหลหรือแบบ
อืม
เกี้ยวหวานอะไรคือมันเปิดฟึบเหมือนมีคนเปิดอะค่ะ
อืม หุย
เปิดไปเปิดไปประมาณครึ่งเมตรพี่ขนาดแบบ
หุยเยอะนะ
เราไปเดินคือหนึ่งช่องตัวคนอะพี่
อ่าอ่า
แล้วมันแบบ คาตามากมันแบบ
อ่า
เรานอนมองม่านอยู่เราแบบ เชี่ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อุ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
อ่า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 
ขอโทษค่ะแล้วก็แบบ เราก็
อ่า
ทำไงดีใจตกไปอยู่ตะตุ่มละ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราคุยยังคอไลน์อยู่
อ่า
เราก็แบบ เออคิดในใจว่าเอาน่ะเรายังมีเพื่อนคุยอยู่เราก็
ครับ
คุยกับสายที่เราคุยอยู่ว่าแบบ
อืม
เธอเธอม่านมันเปิดเองอะทำไงดี
อืมอืม
ไปสายก็ตอบกลับมาว่า ม่านเปิดก็เดินไปปิดสิ
<laughs> แหมพูดง่ายเออพูดง่ายไงไม่ได้เกิดกับเขา
คือตอนนั้น ตอน ใช่มันไม่เกิดกับเขาแล้วตอนนั้นคือ
<laughs> เออ เออเออ เออ
นางคงง่วงแหละนางคงแบบเพราะว่ามันดึกมากแล้วมันตีสองตีสามแล้ว
อ่าอ่า ครับ ครับ
แต่แบบพอเราได้ยินอย่างนั้นอะมันเหมือนช็อต feel เราไปด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
คือความกลัวความตกใจที่มีอยู่อะมันก็มันมันก็หายไปหมดเลยเพราะแบบ
อืม ครับ
stun กับคำเนี้ย
อ่า
เราก็โอเค เดินไปปิดม่าน
อ่า
เออเพราะเราเราณตอนนั้นอะเราหายกลัวละแต่แบบเราก็แปลกใจอยู่นิดนึงตอนที่เดินไปปิดม่านว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่มีแสงอะไรเลย
อืม
เพราะว่าห้องเอ่อโรงแรมที่เราพักอยู่อะค่ะ
อืม
รอบข้างมันก็แบบเป็นตึกเป็นอะไรมันก็คือเมือง หนึ่งเมืองของเกาหลี
ครับ
เราก็แบบเออทำไมถึงไม่มีไฟถนนไฟตึกเลยแต่ก็อ่ะช่างเถอะ
อืม
แล้วก็ปิดม่านแล้วก็พยายามจะนอน
อืม อืม
แต่ทีเนี้ย นอนไม่หลับ
ครับ
เราก็ นั่งไปเล่นมือถือไปรอจนฟ้าเกือบสว่างอะค่ะถึงจะได้หลับได้
อา
พอหลังจากนั้นน่ะ เราก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าเป็นเรื่องตลกให้เพื่อนๆฟัง
ครับ
ว่าแบบเนี่ย แกฉันไปอินชอนมาแล้วฉันเจอห้องที่ม่านเปิดเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เล่าเป็นเรื่องโจ๊กๆให้ คนในไฟฟัง
ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งเราเอาเรื่องเนี้ยค่ะ ไปเล่าให้เพื่อนสจวตที่เป็นกะเลยฟัง
ครับ
ในไฟก็เราก็เล่าปกติก็เล่าไปทำงานไปใช่ไหมคะ นางฟังเรื่องที่เราเล่าเนี่ยแล้วนางก็เงียบ
อืม
สักพักนางพูดเลขห้องขึ้นมา
ครับ
ถามว่า นี่ใช่ห้องที่นอนหรือเปล่า
อา
ซึ่งตอนนั้นน่ะเหตุการณ์ที่เราเจอมันเพิ่งผ่านไปแบบ อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์คือเรายังจำเลขห้องได้
ครับ ครับ
แล้วนางบอกถูกเราก็ตกใจแบบรู้ได้ไงแกอะไรเงี้ย
อืม
นางก็ถึงเล่าให้เราฟังว่ามีครั้งหนึ่ง นางทำไฟไปอินชอนนี่แหละ
ครับ
แล้วได้ห้องนี้
อืม
แต่นางอ่ะไม่เหมือนเรานางเป็นคนที่ชอบเปิดม่านในห้องแบบดูวิวข้างนอก
อืม อืม
พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแสงเข้านางจะได้ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออตอนนั้นนางก็เปิดม่านทิ้งไว้
อา อา
คืนนั้นนางก็นอนปกติ ไม่อะไรเลย
อา
แต่ ดันตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก
ครับ
อยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่า นางบอกตอนนั้นนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยู่ดีๆก็ลืมตาขึ้นมา
อืม
แล้วนางก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ตื่นมาละเข้าห้องน้ำสักหน่อย
อืม อืม
แล้วก็จะได้มานอนต่อกัน นางก็ เห็นความเคลื่อนไหว
ครับ
จากห่างจากห่างตาตรงหน้าต่าง
ครับ
นางก็เลยหันไปมอง
อา
เห็นเป็นผู้หญิงยืนมองเข้ามาอยู่นอกหน้าต่าง
จากข้างนอกเหรอ
จากข้างนอกค่ะ
อุ๊ย
แล้วแบบนางบอกนางมาเหมือนเป็นคนปกติเลยนะคะแค่ยืนมองเข้ามานิ่งๆเพื่อนก็ไม่รู้จะทำไงก็แบบหลับตาก่อน
อาอา อา อา
หลับตาทำเหมือนหลับอยู่
ครับ
นางก็กั้นใจแบบ มองอีกทีวะเผื่อตาฝาด
อืม อืม
พอลืมตามามองอีกทีพี่ ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่นอกหน้าต่างละ
ครับ
แต่เพื่อนเราเห็นเป็นเงาจางๆเข้ามาอยู่ในห้องแทน
ว้ายหนักกว่าเดิม <chuckles> จากข้างนอกเข้ามาข้างในเหรอ
ใช่เพื่อนเราก็แบบ
อุ๊ย
ทำไงดีทำไงดีทำไงดีเงี้ย
อา อา
เพื่อนเราก็เลยนอนหลับตาเฉยๆไปจนเช้าเลยรอ wake up call แล้วก็แบบ
อา อา
ลุกขึ้นมา
อา
พอเราได้ยินเรื่องที่เพื่อนเจอกับเรื่องที่เราเจอในห้องมาผนวกกันรู้สึกเหมือนไฟช็อตเลยพี่
ครับ ครับ อืม
ขนมันลุกตั้งแต่หัวจนเท้าเลยเพราะจุดที่นางบอกว่านางเห็นผู้หญิงยืน
อา
คือตรงกลางหน้าต่าง
ผมกำลังจะเดาว่า จุดเดียวกัน
ใช่พี่
อุ๊ย
เป็นจุดเชื่อมของม่านที่แบบจุดเดียวกับที่ม่านเปิดแล้วเราลุกขึ้นไปปิดอะพี่
อา อุ๊ยขนหัวลุกว่ะอืม
คือแบบ
อืม
หนูไม่เคยนี่เป็นแบบ
ครับ
ประสบการณ์ที่เขาเรียกไงอะ
อืม
physical สุดคือโอเคอ่ะมันเวลามันได้ยินเสียงมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เราเราเข้าใจหรอกแต่ไอการ ม่านเปิดคาตาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมาฟังเรื่องเพื่อนอันเนี้ย
ครับ
เราแบบ เราอดคิด ไปไม่ได้ว่าตอนที่เราเดินไปปิดม่านอะ
เขามาหรือยัง
เขาอยู่ตรงหน้าหรือเขาอยู่ตรงหน้า
เอ อ
หรือเขาเข้ามาในห้องแล้วเขายืนอยู่ในจุดที่เราเดินไปเปิดม่านหรือเปล่า
เออ ยังโชคดีที่เราหลับไงเรายังสามารถข่มตาตัวเองหลับได้สมมุติว่าถ้าคืนนั้นเราไม่หลับ อาจจะเจอเหมือนกับเพื่อนสจ๊วตคนนั้นก็ได้ใครจะรู้ถูกป่ะ ผมว่าเจตนาเขาคือพยายามมามองมาดู
ใช่
ว่าใครมาอยู่ในห้อง อืม น่ากลัวนะเนี่ย
<chuckles> น่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ ตอนตอนได้ยินตอนตอนที่เกิดเรื่องอ่ะเราไม่รู้สึกกลัวเท่าไหร่นะคะเพราะแบบ
อืม
เหมือนมันมีคนช็อต feel เราด้วยแหละ
ครับ
แต่พอเพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังเท่านั้นอะเราแบบ
อืม โอ้เพื่อนเจอหนักเพื่อนเจอหนักคนนี้เจอหนัก
แล้วบังเอิญ เชื่อเพื่อนเจอมา
อืม
แล้วแบบมันบังเอิญที่เราเชื่อที่เราเชื่อเพื่อนอะเพราะแบบ
ครับ
เลขห้องที่มันบอกนั่นแหละ
อืม
มันรู้ได้ไงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ค่ะเรื่องก็มีแค่นี้ละค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะคุณคุณบีผมถามหน่อยสิไอ้โรงแรมที่
ได้
เอ่ออย่างอย่างเราเป็นแอร์หรือว่าเป็นสจ๊วตไปพักเนี่ย มันเป็นโรงแรมที่เขาล็อกไว้เฉพาะของสายการบินนั้นๆป่ะสมมุติว่าโรงแรมนั้นมีแขกคนอื่นเข้าไปพักได้ป่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันก็คือไปพักรวมกับแขกคนอื่นเลยคือไม่ได้เป็นแม้เฉพาะสายการบินที่เหมาไว้ทั้งตึกทั้งโรงแรมงั้นไม่ใช่
คือ ใช่ ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เป็น ก็คือ
แต่เรา เรายังดีอย่างหนึ่งคืออย่างคุณบีบอกว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบห้องนี้สามารถขอเปลี่ยนขอย้ายห้องได้
เราให้เหตุผลไปนะพี่
อืมอืม
เราแบบเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆไปเดินไปบอกเขาว่าแบบขอเปลี่ยนห้องอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมันไม่ได้ละอยู่แล้วเราแบบ
อ่า
มันเราคือเราคือลูกค้าของคนหนึ่ง
อ่า
แต่แบบเราบอกเขาว่าเราเจอแมลงสาบ
อ๋อเขาก็เลยให้เปลี่ยน
เราเออเราโกหกเขาว่าเราเจอแมลงอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยฉันเจอฉันเจอแมลงสาบในห้องนะแบบฉันขอเปลี่ยนห้องได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืม ครับ
เขาถึงได้ให้เปลี่ยนใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วส่วนมากคือสมมุติว่าจะต้องไป สมมุติไปไปอินชอนไปเกาหลีเนี่ยจะต้องไปพักที่นี่ทุกครั้งไหม
ทุกครั้งค่ะ
อ๋อโดนบังคับทุกครั้งคือเปลี่ยนไปโรงแรมอื่นไม่ได้เขาเขาล็อกที่นี่ไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเขาจะมีดีลไว้
อยู่ที่ว่าเรา อ่าอยู่ที่ว่าเราจะได้ห้องไหนแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าเราไปพักอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะได้ห้องเดิมเราจะไปบอกเขายังไงว่าเปลี่ยนอ๋อฉันเจอแมงสาบเปลี่ยนเลย
แล้วก็เราก็
อ่า
หาวิธีเอาตัวรอดเราแต่ว่าเนี่ย ครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งครั้งที่รู้สึกแปลกๆครั้งนั้นเป็นครั้งเดียวที่เราแบบ
อ่า อืม
เดินลงไปขอเปลี่ยนห้องนะคะ
อืมอืม
เพราะถึงถึงเราจะเจอมันจะมี
อืม
ในวงการเราจะมีห้องแบบเขาเรียกว่าโพยข้อสอบ
อืม
เป็น port เป็นชื่อ port กับเลขห้อง
อืม อืม
ว่าห้องไหนที่แบบ คนเจอเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขามีการส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
มีการส่งข้อมูลกันค่ะว่าแบบ
เหรอ
ว่าแบบห้องนี้มีคนเจอนะห้องแบบที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
หรือแบบที่ไหนแล้วเราคือเราเคย
อ่า
เข้าไปด้วยไม่รู้
อืม
โพยโพยมันยังไม่มาถึงเรา
อืม
เราก็เราก็เข้าไปนอนแล้วเราไม่เจอ
ครับ
เราก็เลยแบบเหมือนเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยกับโพยเนี่ยแต่ว่า
อืมอืม อืม
แต่ว่าเฉพาะเลขห้องนั้นนะที่เราเจอแล้วเพื่อนเราเจอแล้วเราแบบ
อืม ครับ
เรารู้สึกว่ามันแบบอืมมันมีอะไรแหละมีมีแต่ห้องนั้นแหละที่เรากะว่าแบบถ้าเรา
อืม อืม
เจออีกเราได้ห้องนี้อีกเราจะเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยคือที่เกาหลีแต่เมื่อกี้คุณบีเกริ่นที่ปีนังมันขนาดไหนปีนังถ้าเปรียบเทียบระหว่างปีนังกับเกาหลี
ใช่ โอ้เกาหลีเด็กๆไปเลยค่ะ
เฮ้ย
เกาหลีเด็กๆไปเลยแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าปีนังอะ port มันยกเลิกการนอนไปก่อนที่บูมจะก่อนที่ก่อนที่จะแบบ
อ่า
ได้นอนนะคะ
อ่า
อืมก็คือเราเราไม่ได้ไปนอน
อ่า
อืมแต่ว่า เพื่อนเรารุ่นพี่เราอะ
อ่า
เจอเยอะ
อ่า
หลายคนแบบมาเล่าให้ฟังเราฟัง
มีเด็ดๆสักเรื่องของปีนังมะที่บอกว่าเกาหลีเนี่ยเด็กๆไปเลย
อืมมีของพี่สจวตคนหนึ่งเขาเคยเล่าให้ฟังอันเนี้ยต้องเกริ่นก่อนคือ
ครับ
ปีนังสมัยนั้นนะคะที่นอนอะ
อืม อืม
หนู หนูไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่เคยไปนอน
อืม
ที่นั่นจริงๆแต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้างๆโรงแรมที่ปีนัง
อืม
มีสุสาน
อืม <laughs> หมายถึงว่าโรงแรมเนี้ยสร้างมาติดกับสุสานเลยเพราะยังไงสุสานต้องอยู่มาก่อนอยู่แล้ว
อืม ใช่ ใช่
เออเออเออ
แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกมัน คือถ้าหาก
อ่า
มันน้อยคนนะคะที่
อ่า
จะแบบจิตแข็งต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วแบบนอนอยู่คนเดียวส่วนใหญ่ตั้งแต่
อืม
หัวเครื่องยังท้ายเครื่องเลย
อืม
เขาจะแบบหา buddy นอนกัน
อืม
ทีเนี้ยเอ่อพี่สจวตคนเนี้ยค่ะที่เล่าให้ให้เราฟังเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า ไฟนั้นอ่ะเขาก็ตัดสินใจนอน
อืม
กับ เอ่อ พี่แอร์สองคน
ครับ
แล้วก็พี่สจวตที่เป็นกะเหลยคนหนึ่ง
อืม
คือนอนกันสี่ห้าคนอ๋อมี
อืม
นักบินผู้ช่วยด้วยอีกหนึ่ง
อืม อืม
นักบินผู้ช่วยก็จะเด็กๆอะค่ะเป็นแบบเหมือน ยังไม่ได้เป็นกัปตันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งใจว่าจะนอนกันห้าคน
ครับ อืม อืม
เอ่อซึ่งเขาก็ให้สาวๆก็คือพี่ที่เป็น แอล จี บี ที กับพี่ผู้หญิงสองคน
ครับ
นอนด้วยกันส่วน เอ่อพี่สจวตผู้ชายเนี่ยเขาจะนอนที่โซฟา
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ถ้าหากแบบ ผู้ช่วยนักบินนักบินมาก็แบบเหมือนปูนอนพื้นหรืออะไรก็ว่ากันไป
อืม ครับ
เนี้ยเขาก็ ไปไปนอน
อืม
เอ่อ หนูเรียก พี่
อืม
แอร์สองคนว่าพี่ เอ พี่ บี ละกัน
ครับ ครับ
อ่ะแล้วก็พี่พี่ที่เป็น แอล จี บี ที ขออนุญาตเรียกว่าพี่สาวละกันนะคะ
อืม อืม
คือเนี่ยเขาก็ทุกคนก็เข้าห้องไป
อืม
แยกย้ายไปแต่ละห้องแล้วก็แบบอาบน้ำเตรียมของ
ครับ อืม
เพื่อที่จะได้ มานอนด้วยกัน
อืม
พี่สจวตอ่ะเขามา ทีหลัง
อืม
เหมือนสามคนอีกสามคนอ่ะเขาเรียบร้อยกันมาก่อนแล้วเขา
ครับ
เขาก็นอนอยู่บนเตียงเมาเมาอะไรกัน
อืม
แล้วพี่สจวตก็เดินเข้ามา ทีเนี้ยพี่สจวตเขาเดินเข้ามาเขาสังเกตเห็น
อืม
มันจะมี เอ่อม่านปิดอยู่
ครับ
ที่ตรงข้างๆโซฟาที่เขาตั้งใจว่าจะนอน
ครับ
ชั้นมันไม่ได้สูงมากอะค่ะมันจะประมาณ ชั้นสองชั้นสามที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เห็นว่าแบบม่านอะปิดไม่สนิท
อืม
เหมือนมีเป็นแบบช่องไว้เขาพยายามปิด อ่ะมันก็แบบเหมือนเหมือนติด
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งมันปิดสนิทไม่ได้เขาก็เออช่างมัน ก็คุยคุยคุย
อืม
สี่คนคุยกันว่าเออทำไมนักบินยังไม่มาเลยจะมาไหมเนี่ยนู่นนี่นั่น
ครับ
เขาคุยคุยกันเสร็จพี่สจวตเขาก็เผลอหลับไป
อืม
อ่า เขาก็เผลอหลับไปตรงโซฟานั้นน่ะ แล้ว พี่แอร์
อืม
สองคนกับพี่สาวเขาก็ยังคุยกันอยู่
ครับ
เขาหลับไปแบบพักหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า เขารู้สึกตัวขึ้นมา
อืม
อืม เขาก็ อ่ะ ได้ยินคือเขาลืมตาขึ้นมาแต่เขาไม่ได้หันไปมองที่เตียง
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบเสียงคนคุยกันก็คิดว่าโอ้สาวๆแบบเมากันนานเนาะ
อืม ครับ
ไม่นอนสักที แล้วเขาก็มองเพราะว่าสายสายตาเขาอะตอนนอนที่โซฟาพอตื่นลืมตาขึ้นมา
อืม
มันเห็นหน้าต่าง
ครับ
พอดี เขาเห็น เหมือนเป็นนักบิน
อืม
อยู่ เขาก็นึกว่าอ๋อ ออกไปสูบบุหรี่มั้ง
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วเขาก็เห็น นักบินหันกลับมา
อา
หันกลับมามองเขาผ่านกระจก
อา
เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็แบบเหมือนพยักหน้าทักทาย
อา
พี่นักบินก็เดินมา เอาหน้าแนบกระจก
อา
เหมือนแนบกระจกมองอยู่แล้วก็ยิ้ม
อา อา
ยิ้มกว้างมากโอ้ย
อา
เราขอโทษค่ะ
ครับ
ยิ้ม ยิ้มกว้างมากเขาก็เขาก็เออไม่ไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะแบบตอนนั้นคือแค่ลืมตาขึ้นมาแล้วเขาก็ง่วงๆเขาก็หลับตานอน
อาอา อา ครับ อา
นอนไปต่อสักพักตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เห็นทุกคนกำลังจะเก็บข้าวเก็บของเตรียมไปอาบน้ำ
อา ครับ
ลงมาเพื่อลงมาบินกลับ
อืม
เขาก็ไม่เห็นนักบินอยู่ในห้องละเขาก็โอ้สงสัยคงกลับไปละอ่ะเขาก็ไปอาบน้ำเตรียมของลงมา
ครับ
แล้วเขาก็เจอเขาก็ทักนักบินว่าเอ้ยเมื่อคืนแบบมาดึกจังเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออนักบินก็งง
อืม
เออแบบแล้วเขาก็พูดในกลุ่มของคนที่นอนด้วยกัน
ครับ
ว่าเนี่ยแล้วเมื่อคืนแบบเมากันเมากันยาวนานมากเลยคือเมารอนักบินกันหรออะไรเงี้ยอ่ะทุกคนก็เริ่มมองละแปลกๆเออนักบินก็เลยบอกพี่ครับคือเมื่อคืนอะผมอาบน้ำเสร็จแล้วคุยกับแฟน
อืม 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 อืม
แล้วผมก็เผลอหลับไปที่ห้อง
ไม่ได้มา
มานะครับ
เออ
เออ
อา
ส่วนแบบพวกพี่แอร์สาวๆอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยพอเขาเห็นพี่สจวตนอนอ่ะ
อา
เหมือนเห็นพี่สจวตเงียบไปแป๊บนึงอ่ะเขาก็หลับกันแล้วนะไม่ได้คุยกันยาวเลย
อ้าว
ใช่
ครับ
พี่สจวตก็อ่ะที่เห็นคือใคร
อืมอืมแล้วคือมาในรูปลักษณ์ของคนที่รู้จักด้วยเนี่ยสิ
ใช่มาในรูปลักษณ์ของนักบิน
อุ๊ย เออ
คือพี่เขาจะพูดออกไปแล้วว่า
ครับ
ทำไมไม่เข้ามาล่ะแต่คือแบบ
อืม
เหมือนพี่เขาก็ง่วงเขาก็ขี้เกียจเขาก็แบบ
ครับ
เขาแค่สงสัยว่า
อา
ไปยืนทำอะไรอยู่ข้างนอก
อาอา
แต่เท่าที่ <chuckles> เท่าที่คือจริงๆถ้าพี่เขาสำรวจห้องก่อน
ครับ
มันไม่มีระเบียงค่ะพี่
ฮะไอ้ตรงข้างนอกกระจกตรงนั้นคือมันไม่มีระเบียงที่ยืนได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยตาย <chuckles> เออ
คือ คือแบบพอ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 พี่ผู้ชายเล่า
เออ เออ
เรื่องแบบที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังพี่ผู้หญิงที่เป็นพี่เจ้าของห้องอะค่ะ
เออ ครับ
เขาก็พูดว่าเขาเป็นคนปิดม่านเองแต่อันนั้นน่ะมันเป็นกระจกฟิกนะ
อืม อืม
มันไม่มีระเบียงมันเป็นกระจกใหญ่ก็จริงอยู่แต่มันไม่มีระเบียง
ครับ อาๆ
ก็ออกไปข้างนอก
อุ๊ยดีที่ไม่เรียกเข้ามาสิ
ดีที่
ยืนทำอะไร
เออ
<chuckles> เออ
ใช่เนี่ยแหละค่ะโอ้ยแต่ว่า
ครับ อันนี้แค่คร่าวๆของปีนัง
ไม่ใช่เล่าของปี
ที่เขาเขาลือกันว่าที่เนี่ย number one อันดับหนึ่งของสายการบินนี้
ใช่
ที่ต้องไปนอน
ใช่
แสดงว่าแต่ละสายการบินคือนอนแต่ละที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะแบบมันมีมันมีบ้างที่
อ่า อืม
เราไปนอนโรงแรมนี้แล้วเจอ
อืม อืม
เอ่อเพื่อนร่วมงานสายอาชีพในที่เป็นที่เป็นสายสายการบินอื่นมันก็มีบ้างค่ะ
อืม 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 อื
แต่แบบ
ม โอ้โหเออก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะกับการเดินทางที่จะต้องไป พัก อยู่ตามโรงแรมต่างประเทศที่เราไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เลยแค่อาศัยจากพอร์ตของเพื่อนๆที่ส่งต่อกันมา อาศัยจากโพยอ่ะเฮ้ยถ้ามาที่นี่นะ
ใส่จะโฟ
เลขนี้นะเลขต้องห้ามอย่าพัก
ใช
อ่าเป็น่อันรู้กัน
เป็นอันรู้กันเขาเขาจะรู้เขาก็จะรู้กันว่าแบบห้องไหนต้องเลี่ยงแต่ถ้าเข้าไปเด็กๆเข้าไปก็จะไม่ค่อยรู้เหมือนที่เราไปแล้วไปนอนห้องที่
เออเออเออ ครับ อืม อืม
เขาล่ำลือกันคือมันเหลือ
ครับ
มันเหลือห้องสุดท้าย
อ่าเนี่ยห้องสุดท้ายในตัวดีเลย
ต้องนอน เราต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ครับ โอ้โหสนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากคุณบีนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดตอนที่ทำงานเมื่อห้าปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้คือไม่ได้เป็น แอร์ละแต่จะมีโอกาสจะกลับไปเป็นอีกไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ อืมคิดว่าคงไม่ละค่ะอายุอายุค่อนข้างเยอะละ
อืม อ๋อโอเคโอเคได้ครับก็เป็นช่วงโควิดนะตอนนั้นนะคืออย่างที่ทราบกันดีว่าสายการบินไม่ได้บินเลยอ่ะ มันก็ต้องมีมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอเคได้คุณบียังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณบีนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณบี
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว